เอาละครับ <coughs> สวัสดีนะครับ <coughs> วันนี้ยี่สิบห้าเมษายนนะครับ <coughs> เป็นวันที่อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับอ่าดาวจันทร์ อ่าอยู่วิสาขะนะครับ อ่าเสวยเพชร <coughs> เกาะเลิกเพชฌฆาตเลิกเลิกที่สิบหกนะครับวันนี้วันพฤหัส นะครับถ้า <coughs> อ่าอาจารย์ดวงดาวเนี่ยนะครับโดยดีอาจารย์จะทำอยู่ตลอด นะครับจะทำอยู่ตลอดเพื่อจะได้รู้ความเคลื่อนไหวแล้ววันนี้ที่เอาที่วันนี้ที่จะพูดนะเนื่องจากเดี๋ยวจะสอนนักเรียนในรอบเที่ยงครึ่งเนี่ยแต่ปรากฏว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะครับอ่า ทางนี้ <coughs> คนที่เกิดวันพฤหัส อ่า เดือนหกแต่มัน มันเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเพราะเขาเกิดวันที่ยี่สิบสองมันออกเป็นเดือนออกติดเดือนเจ็ดนะครับปี อ่าธาตุทองนะครับ <coughs> นะเนี่ยตามดวงเนี่ยคือ อ่าโทรเข้ามาลูกสาวโทรเข้ามานะครับเพราะว่าลูกสาวเขาเนี่ยผมรักเหมือนลูกนะครับรักเหมือนลูก เพราะว่าอ่า แกเป็นเด็กกตัญญูอ่า ดีมากเราจะเรียกลูกสาวลูกสาวนะครับก็โทรเข้ามาบอกว่าอ่าเนื่องจากว่ากองทุน น่าจะเป็นกองทุนของครูเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเงิน คิด อ่าเงิน ในเดือนนี้แม่ต้องเสียสอง สองหมื่นแต่จริงๆแล้วหลักมัน จะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน เท่านั้นเอง แต่ทำให้เกิด แบบนี้เกิดขึ้นก็เข้ามาถามอาจารย์ก่อนที่จะไปพูดคุยกับเขานะครับว่า มันเป็นมันเกิดอะไรขึ้น อันนี้อาจารย์ก็ อ่าพอดีเลยเมื่อคืนนั่งทำดวงนี้อยู่เพื่อจะคุยอีกเรื่องหนึ่งหมายความว่าจะพูดคุยปรึกษากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ปรากฏว่าเมื่อเช้าเข้ามาพูดเรื่องนี้ก็ ง่ายๆนะ ไม่ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วดูแล้วปรากฏว่าเป็นผลสำเร็จจริงตรงจริงอาจารย์ก็เลยอยากจะเอามา อ่าลงใน YouTube แล้วให้พวกนักศึกษาหรือพวกที่คนที่ชอบเรียนวิชาโหราศาสตร์ กาลโยคมหาพูดนะฮะต้องใช้คำว่ากาลโยคมหาพูดนะถ้าเป็นพวกเก้าฐานนี่จะไม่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 รู้นะอาจารย์ไม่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 พูดถึงแบบนั้นพูดถึงกาลโยคมหาพูดแต่มันใช้เลขเจ็ดตัวเหมือนกันเห็นไหมฮะ เลขเจ็ดตัว <coughs> นะครับ อายุห้าสิบสี่ปีอายุตกเลขเก้าพอดีเขาเกิดวันที่ยี่สิบสอง นะครับเพราะอายุตกเลขเก้าพอดี เดือนพฤษภาคม นะฮะพอพฤษภาคมวันที่ยี่สิบสองอ่ายี่สิบสามของมิถุนายนก็จะอ่าจะเปลี่ยนใหม่ จะเปลี่ยนเป็นเดือนมิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะวิธีการนับตรงนี้เนี่ยก็ยี่สิบสองต้องยี่สิบสองถึงจะหนึ่งเดือนยี่สิบสามถึงจะเริ่มไปเดือนถัดไป นะครับรู้ฟังกันพอจะเข้าใจไหมนะครับถ้าไม่เข้าใจ มีโอกาสจะ ปรึกษาหรือจะมาเรียนเองก็ตามใจนะฮะนะฮะเพราะฉะนั้น ต้องสอนให้เข้าใจนะฮะวิธีการนับก็เนี่ยอย่างเนี้ย อ่า ยี่สิบสองนะครับเป็นเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา เราต้องนับอย่างนี้นะฮะเพราะว่า อ่ายี่สิบสองนี่มันมัน มันมันมันอายุเขาจะ ห้าสิบสี่เนี่ยตอนที่อ่า ปีที่แล้วปีหกหกไอ้ปีเออปีหกหกนะนี่ปีหกเจ็ดยังไม่ถึงเดือนพฤษภาเขาก็ยังยังไม่ขึ้นอายุใหม่ห้าสิบห้าสิบห้านะครับนี่คือการนับแบบอ่าทักษะสุริยคตินะครับของวิชาการโยมหาพูดมหาพิชัยแล้วเขานับแบบนี้แล้วเขาก็ดูได้แม่นมากนะครับครูบาอาจารย์ที่เอามาสอนก็มีอาจารย์ก้องระวีอาจารย์สถิตนะครับอาจารย์ มหาชุศักดิ์วัดพระวัดพระคีนีนาคเชียงใหม่ นะครับ ที่เอามา สอนแล้วก็มีพระคัมภีร์พระคัมภีร์ควบคู่หมดแบบนี้หมดเลยนะครับที่อาจารย์สามารถดูได้คล่องแคล่วแม่นยำก็เพราะ มีพระคัมภีร์สนับสนุนไม่ใช่เมคเองขึ้นเมคเองคิดเองนะครับแล้วก็พระคัมภีร์ประยุกต์อะไรที่เขาไปประยุกต์กันไอ้นั้นผมไม่ทราบแต่อันนี้เป็นของโบราณไม่ต่ำกว่าหกร้อยปีนะครับก็เลยเห็นว่าแม่นยำดีแล้วใช้ได้ผลดีมากก็เลยเอามาใช้ดูดวง คนส่วนใหญ่ก็นิยมชมชอบอาจารย์ดูดวงเยอะมีดูดวงทุกวันแหละครับนะฮะอ่ะคราวนี้พอเราเห็นแล้วมกรากุมภามีนาเห็นไหมเมษาวันที่ยี่สิบสองนี่มันเลยยี่สิบสองมาพอดีวันที่ยี่สิบห้าก็แค่สองวันเองสามวันเองนะครับเรื่องเกิดแล้วนี่ดาว บริวารอายุเดชสีเรื่องเงิน ไปดูเราไม่นะเราไม่ดูข้างบนนะฮะเพราะข้างบนเป็นอดีตเราจะดูปัจจุบันนี้เลยก็คือกระดุมพระทาสาเห็นไหมฮะ กระดุมพระทาสาดาวสีนะฮะเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องเงินเนี่ยก็ไอ้ทาทาทา ทาสีทาสาตัวเนี้ย <coughs> มันวุ่นวายก็เพราะว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องกองทุนกู้ยืมครูหรือไงประมาณนี้เพราะเขาเป็นครูนะครับกู้ยืมครูนะครับก็มีความวุ่นวายแล้วมาตกอะไรฮะดูฮะ อาตมาเนี่ย มันเป็นเรื่องของตัวเขาด้วยนะครับของเดิมจะเป็นโลกาวินาศแต่ปีนี้ไม่ใช่นะฮะปีหน้าถึงจะใช่ปีนี้เป็นแค่อลิ เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นอลิก็หมายความว่าอ่าไม่โลกาวินาศแต่มีปัญหา มีปัญหาเรื่องเงิน นะครับเรื่องเงินตามที่เขาถามมาเป๊ะอาจารย์ก็แนะนำว่าคุณลองบอกแม่ให้ลองติดต่อพูดคุยกับเขาดู พอติดต่อพูดคุยเขาดูปรากฏว่าเป็นความจริงฮะเขาพลาดไปก็เลยโอนคืนมาให้แล้วนะครับเรื่องนี้ก็เลยจบไปด้วยอ่าแค่อลิ เพราะมันไม่ใช่โลกาวินาศกับไม่ใช่มรณะถ้าเป็นมรณะเนี่ยมีปัญหาแน่นะครับแต่คราวนี้ อาจารย์ตั้งใจจะดูเรื่องของเขาก็คือเรื่องนี้ฮะ นะครับเมื่อคืนกำลังนั่งเขียนเขียนอยู่นะครับเพราะการจะดูอะไรเนี่ยเราจะต้องอวิเคราะห์ขึ้นมาก่อนนะครับคือ คิด วิเคราะห์ให้ดีแล้วค่อยไปดูให้เขาไม่ใช่ ปั๊บปั๊บปั๊บเอาเลย <laughs> ระวังนะครับพลาดยกเมฆนะเพราะอะไรที่อาจารย์ต้องดูดูล่วงหน้าไว้ดูไว้ก่อนที่จะมาพูดคุยเขาก็ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นโลกาวินาศตัวนี้เป็นอริ ตัวนี้เป็นอะไรครับ มรณะและไอ้พวกนี้เท่าที่สังเกตมาถึงเวลาแล้วมันเอาเรื่องจริงๆฮะนะครับเมื่อปีที่แล้วพระจันทร์โดนกันไปจมเลยนะครับ <laughs> พระจันทร์คนเกิดวันจันทร์หรือว่า ดาวที่เกี่ยวกับเลขสองเนี่ยมันตกมรณะนะครับบางคนก็ เรื่องเงินเรื่องคู่เรื่องงานก็แล้วแต่นะครับ ถ้าหากว่าเราเล่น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 อยู่อย่างเงี้ยให้มันชำนาญให้มันอยู่ในมือเราให้อยู่ในสมองเราอย่าเอาเวลาไปเที่ยวโม้เที่ยวทำนู่นทำนี่เที่ยวนั่นเที่ยวนี่แล้วก็ถึงเวลาพอคนมาดูนะครับมันไม่ได้ผลดีพอไม่ได้ผลดีคุณก็เลยกลายเป็นเขาเรียกหมอดูคู่กับหมอเดา แต่ขออาจารย์จารุเกียรติเนี่ยหรือผมเนี่ยอาจารย์ประสิทธิ์เนี่ย ชีวิตมันอยู่อย่างนี้หมดเลยฮะ ทุกวันนี้ที่เป็น อ่า <laughs> เขาเรียกลูกเมียทิ้งหมดนะฮะให้มันอยู่ให้อาจารย์เนี่ยมันอยู่คนเดียวตายคนเดียวนะครับเพราะเขาไม่เอาเพราะอาจารย์ทำแต่เรื่องนี้จะเอาเรื่องอื่นเข้ามายุ่งกับอาจารย์อาจารย์ก็ไม่เอาเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่อาจารย์ทำมาหากินถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อาจารย์ทำมาหากินที่อาจารย์ไม่มีใครเลี้ยง อาจารย์เลี้ยงตัวเองได้ก็เพราะวิชานี้นะครับวิชานี้เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะเอาสั้นๆนะครับให้ท่านดูนะเห็นไหมฮะเอาใหม่นะทบทวนไม่ต้องดูข้างบนนะฮะข้างบนเป็นกรรมเก่า ในชาติที่แล้วเราไม่ต้องไปยุ่งเขาหรอกเพราะนั่นเป็นตัวปิตา นะครับก็ถ้าถ้าอ่านตามนี้ก็คือหมายความว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นคนมีฐานะดีจากความยุ่งยากความลำบากความเหน็ดเหนื่อยยากเหมือนกับคนทำงานอย่างนะฮะแต่ว่า นะผลสุดท้ายเนี่ยอาตมาเนี่ยที่เขาเอามาให้เนี่ย ก็คือพ่อเขาจะเอาพวกนี้แหละมาให้ลูกเขามันจะได้ผลดีไหมครับมันมีผลเสียแต่เราก็ไม่ไปยุ่งเรื่องเขาแหละฮะเอาเฉพาะ <coughs> เรื่องตอนนี้แล้วกันไอ้เรื่องนี้ไม่ต้องไปสนใจนะมันเป็นเรื่องบางทีมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเราก็ไม่ยุ่งนะครับเอาละครับนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาวิชานี้สอนนักเรียนนะครับ ไอ้ข้างล่างนี่ผมเขียนเอาไว้นี่ก็นี่ก็อีกอันหนึ่ง นะครับคือไอ้ตัวนี้มูลละ มูลละก็หมายถึงบ้านรถที่ดินเขาก็เจตนาเขาจะถามเรื่องนี้หรือเขาจะคุยกันเรื่องนี้แต่ปรากฏว่า ไอ้เรื่องนี้มันโผล่มาเมื่อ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 วันที่ยี่สิบห้า <coughs> เลยวันเกิดมา เลยเลยวันเกิดมาแค่สามวันนะครับเพราะฉะนั้น ตัวที่เราจะดูต่อไปเนี่ยก็คือเดือนเดือนพฤษภา เมษาพฤษภาก็จะถึงแล้วเนี่ยตัวนี้จะมีบทบาทเกี่ยวกับเรื่อง อ่ามูมูละแปลว่าบ้านนะครับแปลว่าบ้านนะครับเราก็จะต้องตามดูตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็มากระโดดดูนี่ฮะ ไอตัวที่มันจะบอกเหตุการณ์จะเกิดขึ้นในปีนี้ปัจจุบันเนี้ย คุมทรัพย์ นะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยเอามาเสนอให้ฟังทีหลังนะครับรอใจเย็นๆก่อนวันนี้พอตอนเท่านี้นะครับอ่าน่าน่าจะทุกคนน่าจะสนใจนะฮะเอาใหม่อีกทีนะครับอ่านี่เขาเกิดยี่สิบสองพฤษภาคมพอวันที่ยี่สิบสามก็จะขึ้น ถูกไหมฮะยี่สิบสามมิถุนาถึงจะนับมิถุนา นับไปอย่างนี้แหละฮะนับอย่างนี้ไม่ใช่ยี่สิบสองพฤษภานี่ยังไม่ทันจะขึ้นขึ้นมันสามสิบวันน่ะคุณต้องนับไปถึงสามสิบ สามสิบวันสามสิบเป็นวันเป็นเป็นเดือนใหม่เดือนใหม่นะฮะแต่ถ้าเรานับเดือนเดือนห้าเดือนห้า เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่ตรงเห็นไหมครับถ้าจะนับอย่างนี้ก็ตรงแต่ มันไม่รู้วันถ้าเรานับอย่างนี้รู้วันถ้าคุณอยากรู้เวลาที่มันจะเกิดขึ้นก็แค่ ตั้งเวลาขึ้นมานะครับเพราะว่าวิชาพวกนี้เขาสามารถดูได้ละเอียดละเอียดมากครับไม่ใช่ดูแต่เฉพาะ ทักษะอายุเท่านั้นอย่างนั้นอย่างนี้ดูได้ละเอียดมากครับนะฮะเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้นะครับสวัสดีนะครับ